สวัสดีคุณผู้ชมพบกับส้มในช่วงอะราวน์ไทยแลนด์อีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ส้มก็พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัยที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาที่นี่ ก็คือการมาชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปชมที่ข้างในอุทยานต้องแวะมาที่นี่ก่อนค่ะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
จังหวัดสุโขทัยเป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อ 700 ปีที่แล้วค่ะ คำว่าสุโขทัยมาจากสองคำ คือคำว่าสุขกับอุทัย หมายถึงรุ่งอรุณแห่งความสุข โดยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกเมื่อเดือนธันวาคม 2534ภายในกำแพงเมืองอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีโบราณสถานที่สำคัญให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันหลายแห่งค่ะ เช่นพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระเจดีย์มหาธาตุทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ศิลปะแบบสุโขทัยในวัดมหาธาตุ ด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้ของพระเจดีย์มหาธาตุยังมีพระพุทธรูปยืนภายในซุ้มให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ เรียกว่าพระอัฏฐารส ถัดไปที่นอกกำแพงเมืองด้านเหนือก็มีวัดพระพายหลวงและวัดศรีชุมค่ะ ที่วัดศรีชุมนี้นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยขนาดใหญ่ นามว่าพระอัจนะแล้ว ณที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่สำคัญเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยยังมีโบราณสถานที่น่าชมอีกมากมายค่ะ นอกจากเราจะได้เรียนรู้ความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของชาติไทย การที่เรามาเที่ยวที่นี่ยังเป็นการอนุรักษ์สถานที่ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าให้ดำรงอยู่คู่ไทยต่อไปค่ะ เอาละค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปที่ส้มจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันอยู่ที่บ้านทุ่งหลวงค่ะ ซึ่งที่นั่นจะมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้าง ต้องตามส้มไปดูด้วยกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ที่บ้านทุ่งหลวงแห่งนี้ถือเป็นแหล่งอนุรักษ์มรดกทางหัตถศิลป์ในการทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยเลยค่ะ และเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว สิ่งที่เราพบและสังเกตได้ ก็คือที่ใต้ถุนบ้านแทบทุกหลัง จะเต็มไปด้วยดินปั้นที่ขึ้นรูป พร้อมที่จะนำไปเผาเพื่อให้ครบตามกรรมวิธีค่ะ สำหรับผลงานด้านหัตถศิลป์ในการทำเครื่องปั้นดินเผาที่ชาวบ้านทุ่งหลวงผลิตกันอยู่นี้ มีตั้งแต่หม้อดิน โคมไฟหัวเสา และเครื่องปั้นรูปแบบต่างๆอีกมากมายค่ะ หากใครที่ชื่นชอบงานสไตล์แฮนด์เมดคงถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ นอกจากที่จังหวัดสุโขทัยจะมีเครื่องปั้นดินเผาสวยๆที่บ้านทุ่งหลวงให้ได้เลือกชมกันแล้ว ฟากทางบ้านหาดเสี้ยว ก็มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน เกี่ยวกับผ้าทอโบราณให้ได้ชมกันค่ะ พิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณค่ะ ที่เกิดจากการรวบรวมเก็บสะสมของคุณลุงสาธรโสรสประสบสันติ ผู้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ ผ้าทอที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นผ้าทอของชาวไทยพวน โดยเป็นผ้าสิ้นตีนจกที่มีลวดลายและสีสันไม่เหมือนพื้นที่อื่นค่ะสำหรับลวดลายของผ้าสิ้นตีนจกบ้านหาดเสี้ยว ที่นิยมทอกันในปัจจุบันนั้นจะมีทั้งหมด 9 แบบค่ะ อย่างเช่น ลายเครือน้อย ลายเครือกลาง ลาย8ขอ และลาย4ขอค่ะ นอกจากนี้ภายในพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำยังมีการจัดแสดงผ้าสิ้นตีนจกจากแหล่งต่างๆ รวมไปถึงผ้าสิ้นที่ทอด้วยทองคำอีกด้วยค่ะ ดูสวยงามและมีคุณค่ามากเลยล่ะค่ะ
แนวนอนและป่าไม้เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่นที่อ่อนหวานปราสาทหินและ
ทั้งนี้ที่ด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ยังได้มีการจัดแสดงเรือนไทยของชาวไทยพวน รวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพของชาวไทยพวนที่บ้านหาดเสี้ยวให้ได้ชมกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ การได้มาท่องเที่ยวในที่ใหม่ๆ เพื่อเรียนรู้สิ่งที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อน นับเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มและมิตรภาพของคนในพื้นที่แล้วทำให้ทริปการท่องเที่ยวที่ดินแดนรุ่งอรุณแห่งความสุขจังหวัดสุโขทัยในครั้งนี้ มีความสุขแบบเต็มอิ่มจริง ๆ ค่ะ หาเวลาว่างออกมาท่องเที่ยวกันนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทย มีเสน่ห์ที่น่าประทับใจจริง ๆ ค่ะ แล้วพบกับอะราวน์ไทยแลนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไทยก็ใจด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับ